สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการสอนการใช้งานตัวโปรแกรม AcroRip เวอร์ชัน11 นะครับ ตัวหน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เราสามารถเลือกเปิดไฟล์งานที่เราต้องการพิมพ์ขึ้นมาได้เลย โดยไปที่คำสั่งไฟล์แล้วก็ Open นะครับ ในการเปิดไฟล์งาน ในส่วนการตั้งค่าหน้าแรกจะเป็นในส่วนของตัว Layout นะครับ ก็จะเป็นการกำหนด Paper Size ด้านบน ก็สามารถกำหนดตามขนาดแผ่นฟิล์มที่ใช้ทำงานได้เลย ในส่วนของหัวข้อถัดมาจะเป็นในส่วนของตัว Output Position นะครับ ก็คือการเลือกตำแหน่งในการเริ่มพิมพ์งาน สามารถแก้ไขจากแกน x หรือว่าแกน y ได้เลย หรือว่าจะเป็นการ move ขยับเลื่อนเอาก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ในส่วนถัดมาจะเป็นในส่วนของตัว output size นะครับ output size จะเป็นในส่วนของขนาดชิ้นงาน เราสามารถพิมพ์ขนาดที่เราต้องการได้เลยในตัวโปรแกรม หรือจะเป็นการย่อขยายที่ตัวรูปได้เช่นกันนะครับ ตัวโปรแกรม AcroRip เวอร์ชัน11 นะครับ จะถูกอัปเดตมาก็คือสามารถ add image หรือว่าเพิ่มรูปภาพได้เราสามารถเปิดรูปภาพขึ้นมาทีละหลาย ๆ รูปได้นะครับ ก็คือสามารถวางได้ลักษณะแบบนี้เลย ก็คือจัดเรียง หรือจะ add เพิ่มก็สามารถทำได้นะครับสามารถย่อขยายแล้วก็ปรับให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการเริ่มพิมพ์ได้เลย ส่วนถัดมาจะเป็นในส่วนของการตั้งค่าตัวปรินเตอร์นะครับ ตัวปรินเตอร์ด้านบน ตัวนี้จะถูกอัปเดตมาเป็นรุ่น EcoTank L18050 ในส่วนของตัว Printer Port ตัวนี้ก็คือการเชื่อมต่อนะครับ เป็นการเชื่อมต่อผ่าน USB ในส่วนของตัว Media เนี่ยก็คือการเลือกรูปแบบของตัวกระดาษที่เราใช้ทำงานนะครับ ก็ใช้เป็น Transparency นะครับ ถัดลงมาจะเป็นในส่วนของตัว Setup Solution ครับ ก็คือตัว White แล้วก็ Color Solution เนี่ยแนะนำเป็นตัว 1,400 คูณ 1,400 นะครับ ในส่วนของตัว Feed ก็จะเป็นตัว Red Tape นะครับ ส่วน Roll Paper ตัวนี้จะเหมาะกับตัวเครื่องที่ถูกดัดแปลงสำหรับการพิมพ์แบบม้วนโลหรือว่าเป็นแผ่นยาวๆนะครับ ถัดลงมาจะเป็นในส่วนของตัว dot size นะครับ เป็น color dot size แล้วก็ white dot size ในส่วนหัวข้อนี้นะครับ แต่ละหัวข้อเนี่ยจะให้ความต่างในเรื่องของสีที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของการ Setup Color หรือว่าการควบคุมปริมาณน้ำหมึกที่เราใช้พิมพ์งาน ในส่วนของตัว Setup ตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถ Setup ตัวโปรไฟล์สีที่เราใช้ทำงานได้นะครับ ถัดลงมาจะเป็นตัว Ink Limit นะครับ ก็คือการควบคุมเปอร์เซ็นต์สีโดยรวมของสีน้ำเงิน แดง เหลือง แล้วก็สีดำนะครับ ในส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นการควบคุมปริมาณน้ำหมึกของตัวหมึกขาว อันนี้สามารถควบคุมหรือว่าปรับเปลี่ยนตามไฟล์งานที่เราต้องการพิมพ์ออกมาได้เลย ส่วนของการตั้งค่าหน้า White Ink Control ตัวนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนรูปแบบในการพิมพ์ได้ตรงนี้ก็คือเลือกที่ View เป็น White เพื่อดูรูปแบบในการพิมพ์ของหมึกขาวนะครับ ในส่วนของ Acrorip เวอร์ชัน 11 รุ่นนี้นะครับ จะถูกอัปเดตมาก็คือสามารถเลือกได้เฉพาะนะครับ ก็คือต้องการให้รูปนี้นะครับ เป็นโหมด Gradient ก็สามารถทำได้เช่นกัน
สนใจติดต่อ ido4idea Chiangmai